เดี๋ยวส่งรูปนะสวัสดี FC สวัสดี FC ก่อนสวัสดีจ้า
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเอาคุณรัตนาหอเลนะคะ มาสักคิ้วนะคะ สักคิ้วไหนๆก็จะแต่งหน้าให้สวยแล้ว เดี๋ยวคิ้วไม่สวยต้องสักคิ้วด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงเอาขึ้นเขียงก่อนแล้วกันนะ นอนขึ้นเขียงก่อน ป้ามา
อืม
นั่งสินั่งนั่งนั่งสินั่ง
โอเค
นั่งก่อนนั่งก่อน
อ่า
เออ
แล้วก็พูดผิดก็มีเข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาเข้ามา
อืม เออมามา
เข้ามา
นอน
โอเค
ยกขาขึ้น
โอเคโอเค
ขาขึ้นตรงนี้ขาทางนี้
อืม
ขาตรงนี้
อืม
เออนอนเถิบขึ้นมาอีกเถิบขึ้นมาอีกเถิบขึ้นมาอีกเถิบขึ้นอีก
อ่ะป้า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 ด้วยนะครับ
เถิบขึ้นอีกดัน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 หยิบตัวขึ้นมา
ตั้งตัว
โอเค
อ่า
เออขึ้นมาขึ้นอีก
เดินเดินอีกเดินอีกเดินอีกครับผม
ขึ้นอีกดันขึ้นมาอีกเออขึ้นอีก
อีกหน่อย
ขึ้นอีกหน่อยหน่อยเออ
เออเอออีกนิดนะครับป้าอีกนิดนึงอีกนิดนึงป้าหัวตรงนี้เลย
อืม
อีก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 
อีกครับผม
อืม
ป้าอายุเท่าไหร่เนี่ย
อีกอีกฮะยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่ค่ะ
ป้าอายุเท่าไหร่ยี่สิบสี่โอ้ป้ารัตนาอายุยี่สิบสี่เหรอ
ดันดันขึ้นอีกป้าขึ้นอีกหัวยังไม่ถึง
อ้าว งั้นเนี่ยน้องรัตนา
เอาอะไร
เอออ่ะป้าอีกนิดนึง
ดันขึ้นอีกยังไม่เป็นไม่ถึง
เออ
อีกขึ้นอีกขึ้นไปเรื่อยขึ้นอีกอย่าเอามือ
โอเค
โอเคโอเค
ไปนั่นเพราะมันมีหมอนอยู่แล้วโอเคไหมลูก
อ่ะเดี๋ยว
โอเคนะอ่ะเอาขาลง
เราเราทำไงวะอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดคิ้วป้ารัตนานะครับผมไอ้น้ำขอยืมโทรศัพท์ใส่ก่อน
ผ้าไว้เอาผ้าไว้
อากาศนอน
มือไว้อย่างงี้มือไว้อย่างงี้ขนาดนอนยังต้องเข้าไป
ตำรวจที่บ้านเยอะ
ฮะอะไรนะป้าตำรวจที่บ้านเยอะ
ไม่ต้องไปเฉย
เพื่อนพี่ชาย
อ๋อ
เฉยนะ
พี่ชายชื่อโนดนะครับ
จ้า
จ้าตำรวจเพียบเลยใช่ไหมถ้า
โอเค
ตำรวจจับบอกผมชื่อคุณ ผมชื่อคุณดี้นะ
เขาไม่จับหรอก
เออชื่ออืมอืม
ต้องไปไปเฉย
อ่ะป้ามองกล้องนิดนึงขอบคุณมากครับ
ทำอะไรกัน
ถ่ายรูปครับผมอืมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะสักคิ้วป้ารัตนากันนะ
อ่าคือเขาก็ถ่ายรูปตอนเป็นๆก่อนใช่ไหมคะ
ถ่ายรูป ใส่ตัวเป็นๆก่อนครับผม
ตอนเป็นๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวพอไอ้นั่นแล้วพอเราเรารู้
ป้าป้าหายใจสบายๆนะไม่ต้องไม่ต้องเกรงนะ
ใช่
หายใจนะจะไม่หายใจจะตาย
พี่ชายอยู่ที่บ้านเขารู้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคหายใจนะ
เขารู้ใช่ไหมครับผม
เขารอความหวังทุกอย่าง
เรารอความหวังเลย
ความหวังอยู่หายใจหน่อยนะ
เดี๋ยวพี่ชายก็จะหมดหวังเหมือนกันผม
หนูลิงว่าเรานะเราเป็นพยาบาลนะ
อ๋อป้ารัตนาเป็นพยาบาลเหรอ
ใช่
ป้าอืม
นะ เทพบาล
พยาบาล
อ๋อหูไม่ค่อยดีโทษโทษป้าโทษ
พระ พระสงฆ์รู้ทุกอย่าง
พระสงฆ์อ๋อ
หูไม่ค่อยดี
บ้านเราก็ตำรวจมากันนั่งเยอะเลย
อืมตำรวจมาก็มาแล้วมึง
มายังหลบมายัง
เดี๋ยวถ้าตำรวจมาให้จับไปที่
ทำอะไรเหรอคะ
ป้ารู้ว่าเราเราทำอะไรกันเนี่ย
เขามานอน
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
สวยเขาไม่ได้นอนหาผู้ชายนะคะคุณอย่าเข้าใจเขาผิดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขั้นเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวเรา
ฉันนั้นเข้าใจถูกต้องฉันเป็นพยาบาลที่ถูก
เออ ใช่
ถูกต้อง
ต้อง
เป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อย
ถูกต้อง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 
เจ๊จุกยศนาดานายมาโนดรู้เรื่อง
เออ
มา
หมด
แล้วคุณรู้เรื่องประวัติเขาไหมเจ๊จุกกับเขาเย็บผ้านะคะ
โนดเออ เหรอ
ส่วนเจ๊วัฒนาเขาหาบของขาย
อ๋อ
ข้างล่างก็เลี้ยงหมูข้างบนขายของ
บ้านเราตระกูลดี
อ๋อ
ตระกูลดีเป็นนางมันที่เรียบร้อยไม่เคยด่าใครแม้แต่คำเดียว
อ๋อ
ข้างบนเลี้ยงหมูไม่ใช่เหรอ
เออข้างล่างเลี้ยงหมูข้างบนขายของ
เอาละ
มีเงินเก็บเป็นกะละมัง
เหรอ
ค่ะ
มา
ทำอะไรคะเนี่ย
เขียนคิ้วป่ะ เขียนคิ้วพอเขียนคิ้วเสร็จเดี๋ยวเราใส่ยาชานะ เอาเจียบแล้วป้าเดี๋ยวผมค่อยๆนะอืม
จ้ะจ้ะ
มาโนดอ๋อป้า
ทำ
น้องป้าเอ้ยพี่อะไรใครวะ
เดี๋ยวเอ่อ
พี่ชาย
พี่ชายชื่อมาโนดใช่ไหมผมมาโนดที่เล่นกีตาร์ป่ะ
เป็น เป็นตำรวจด้วย
อ้าวไม่ใช่มาโนดพุตานเหรอ อ้าวคนละโนดกันแล้ว
ไม่ใช่
อ่าเดี๋ยวเราเขียนคิ้วนะ
ดูดูสีหน้านะคะ เพราะว่าอ่าอายุยี่สิบสี่ทำไงให้เหลือสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแค่นี้ป้ารัตนาอายุยี่สิบสี่เองเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ต้อง
ยี่สิบสี่นะป้าเนอะ
ก็ไม่ต้องแต่งเรื่องหรอกพี่
ไม่ใช่ต้องบอกเขาก่อนประเดี๋ยว
ดิฉันเป็นพยาบาลที่ครบ
ป้าไม่บอก
อ๋อ
สมบูรณ์แบบ
ไม่ได้ ประเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวเออครูเขาทำขึ้นมาเป็นวัยเก้าสิบขึ้นมายุ่งเลยนะแก้ไขไม่ได้นะ
โอ้ยพี่สาวฉันหลายคน
เออใช่
โอ้โห
เหรอ
มีอาชีพเป็นนางพยาบาล
อามีอามีอาชีพอะไร
อ๋อ
อืม
มีอาชีพอะไรมั่งอ่ะ
ไม่ไม่ตอบ ไม่ตอบเธอหรอก
เริ่มจากสักนินอ่ะ
พี่ พี่โน่เขาคุยกับเราหมดเลย
อาสักนินทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องถาม
อืม พี่โนด
พระสงฆ์คุยกับเราเยอะ
อ๋อส่งคุยกับป้ารัตนาเยอะเลยเหรอ
จ้ะ
อืม
อืม
โอ้ไม่รู้ชื่อพี่น้องเขาหรือเปล่า
ชื่ออะไรบ้างอ่ะ
เออปลานินปลาในข้าวโพด
โอ้ยผมก็ลืมแล้วเหมือนกัน
โอ้ย
อะไรนะ
คุณเรียกไม่เข้าท่าเองอะ
เอาเอาเอาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเอาใหม่ดิ
เราเป็นพยาบาล
อะไรนะปลาปลานิลปลาในข้าวโพด
อ๋อพยาบาลโอเคโอเคโอเค
เอาเหรอ
แล้วก็อะไรอ่ะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
เขียนคิ้วเดี๋ยวเราจะ
อ่ะเขียนเขียนสวย
จ้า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 
เดี๋ยวเราจะสักคิ้วแบบนี้ป้ารัตนามอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไป
แต่งหน้าแต่งหน้าป้าแต่งหน้าอยู่
สวย
เฮ้ย
พยายามอย่าโดนอย่าโดนจมูกนะคะจมูกทำมาค่ะ
บ้านเราตำรวจเยอะ
อ๋อจมูกทำมาเหรอป้า
ไม่
ใช่น้อง
มัน
ตำรวจหลายคน
สาว
มันเป็นรูถ้ำต่างหากเหรอ
ตำรวจหลายคนนะ
จมูกที่ทำนี่ใช้กระดูกหลังหูหรือว่ากระดูกซี่โครง
ไอ้กระโดดไอ้โชคอะไอ้โชค ไอ้โชคหมูเขาเลี้ยงไว้เอง
คนแต่งเรื่องคุณไม่ต้องไปฟังนะ
พอดีไอ้โชคมันเครียดไง
อืมผมผมไม่เชื่อใคร ผมเชื่อป้าคนเดียว
ดิฉันเป็นพยาบาล
พอดีป้าเขาลงมาเครียดอะไรไม่รู้เขาด่าไอ้โชคตายคาล้าวเลย
ได้
ไม่เคยด่าใครดิฉันสุภาพเรียบร้อยค่ะ
ก็เลยเลาะกระดูกไอ้โชคมาใส่จมูกตัวเอง
บ้านเราตระกูลดีทั้งบ้าน
เนี่ยเรา เราต้องถอนฟันไอ้โชคมาเนี่ย
อ๋อ
อ่า
เอามาใส่ฟันหน้าปรัตนา
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ต้องมา
อันนี้
ไม่ต้องมามาแต่งเรื่องอย่างนี้นะ
อันนี้เราเราใส่ให้แกจริงๆแล้วแบบว่า
ดิฉันเป็นพยาบาลที่ที่ดีงามมาก
ใส่ให้แกจริงๆแล้วบาวใช่ไหม งั้นผมจะได้เขียนคิ้วแบบคอนเทนต์
พี่โนดเราเป็นตำรวจ
เหรอ
เราเป็นพยาบาล
เป็นพยาบาล
อืมไม่ต้องเสีย
พระสงฆ์พูดหมด
ได้ได้ได้ ได้ได้
มีพายกระซิบด้วยนะ
อืม
แต่งเรื่องไม่ต้องมาพูดกัน
โอ้เขาแต่ง
คุณจะแต่งเรื่องเลยคุณนั่นคุณหน้าที่ยืนถือกล้องกันไป คุณจะแต่งเรื่องนะคะ
โอ้ยดิฉันเนี่ย
คุณจะแต่งเรื่อง
อาชีพอยู่บ้านที่เงียบ
เนี่ย ย่าเข้าข้างป้าเห็นไหม
เรียบร้อย
อ๋อ
เออย่าเข้าข้างป้าไม่มีใครเข้าข้างหรอก
พี่สาวพี่ชายเยอะ
ใช่เพราะป้าเป็นนางพยาที่เรียบร้อย
อืม แต่อ๋อแต่
สง่างาม
แต่อะไรคะ
เออ
พี่น้องชายเหรอที่ชื่อมาโนดอ่ะ
พี่ชายเป็นตำรวจ
พี่ชายอ๋อ
เป็นตำรวจ
ผมอะผมผมรู้จักนะโนดโนดโนดที่อยู่สระบุรีพี่โนดที่อยู่ไหนจังหวัดอะไรนะ
พี่โนดไง สิงห์บุรีแหละ
อ๋อสิงห์บุรีเลยเออใกล้สระบุรีผมรู้จักอยู่
พี่รู้จักไหมที่เราอยู่ใกล้บ้านบ้านแป้งอ่ะใกล้บ้านป้าไงใช่ไหมบ้านแป้งอ่ะเออเขาเขาเขาหลีกไงใช่ป้าเนอะ
ใช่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  ใช่
ตระกูลนี้ฉันไม่รู้จักหมดเลย
อ้าวอ้าว
อืมอ่ะ
ไม่รู้จักบ้านบ้านแป้งตัวเองหรือไง
ตระกูลบ้านเราเรียบร้อย
อืม
ขายของเต็มบ้าน
จริงอ่ะ
ใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมูเยอะ
เออหลังบ้านเลี้ยงหมา
อืม
โอ้ย
อืม
แต่งเรื่องอย่างนี้เนี่ยพระสงฆ์ก็
แล้วก็หาหมาไปขาย
ว่าเดี๋ยวเวลาหมูส่ง
พระสงฆ์ก็สับแล้ว
อืมอืม
ไม่ทันก็เอาเนื้อหมาส่งแทนเสริมเขาเรียก
อ๋อป้าขายหมูด้วยเหรอ
เออ
บ้านเลี้ยงหมูเยอะแต่ไม่ได้พูดกับเขาว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรอย่างนี้หรอก
อืม
อันนั้นมาเสริมป้าเวลาเราส่งหมูไม่ทัน
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
พระสงฆ์ก็อวยพระพรทำกันเขียนให้หมด
อ๋อพ่อต้องทำมันเขียนเหรอป้ามันเขียนคืออะไรอะ
แน่นอน เราเป็นคริสตังทั้งบ้าน
อ๋อ ตัง
ดีนะพี่โนด
แต่ไม่เคยจ่ายตังค์
เอ้ย ไม่ต้องพูดนะว่าฉันร่ำรวย
ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่
ไหน
นี่ ทองเต็มแขน
บ้านเราร่ำรวยจริง
ป้าตื่นมาท้องหายหมดแล้วนะ
ๆ
อืม
แต่งเรื่องเถอะ
อืมเนาะ
ป้าแล้วสร้อยที่คอหายไปไหนอะ
ไม่บอกมึงหรอก
ป้าส่งมาชุบเหรอ
โอ้ยไปเจอผู้ชายคนไหนก็ถอดให้คนนั้นแหละถูกใจคนไหนก็ถอดให้คนนั้นแหละ
เอาเหรอ
อย่าไปฟังมันนะมันนั่นแหละถอดให้ผู้ชายอ่ะ
อ๋ออาจารย์หมอ
เออ
เราเป็น
ไปเจอนักข่าว
เราเป็นนางพยาบาลค่ะ
โอ้ขาลงขาลง
เดี๋ยวเลยนะพระสงฆ์เขาพูดกับเราอย่างนี้เลย
เอาเหรอเหรอ
เราเรียบร้อยเราไปวัดน่ะ
เออเออ
ไปหาพระใช่ไหม
ไม่ต้องมาแต่งเรื่อง
อ๋อเขา
อ่ะรู้เขารู้ได้ไงเขาเขาเขามีสามีเป็นพระ
เขาชอบเขาชอบแต่งเขาชอบแต่งเรื่องว่าป้าเนาะ
ก็รู้เขาว่าบอกเขาบอ
ใช่
เออ
กว่าสามีเป็นพระ
ถูกใจใครก็ถอดทองให้เขาหมดอ่ะเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ย
ฟังไว้นะบ้านฉันขายของเต็มบ้าน
ใช่ใช่
เลี้ยงหมูเยอะ
เลี้ยงเลี้ยงหมูกี่ตัวป่ะ
โอ้ยเป็นสิบตัวเลยพ่อเลี้ยงไว้นะ
มีชื่อไหมคะหมู
ชื่ออะไรหมูชื่ออะไรมั้ง
เออ
ไอโชค
ไอโชคอะ
ไอโชคตัวแรกเลย
เออบ้านมันก็ไปแต่งเรื่องกันเองเถอะ
ที่มันคิดสั้นมันไปด่ามันด่าไอโชคมากไอโชคช้ำใจช็อกตายคาเล้า
อืม
เออพูดไปเถอะบ้านฉันตระกูลดี
ป้าป้ารู้อย่างว่าสักสักเดี๋ยวเราจะเราจะใช้เครื่องนี้สักนะ
ป้าแล้วหมูมันร้องไงอ่ะ ป้าเลี้ยงหมูทุกวัน
กูไม่พูดให้ฟังหรอก
บ้า หมูร้อน
ก็ร้องไปเองเถอะบ้านฉันตระกูลดีเรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องทุกคนพระสงฆ์พูดเลยโอ้ยเอาตำรวจมานั่งฟังกันเยอะเลย
ถามความรู้สึกอามไหมยายจะสวยแล้วเป็นไงบ้าง
เออตอนนี้เออเดี๋ยวก่อนนะเขาคอมเมนต์มาไง FC คอมเมนต์มา อ๋อว่าป้ารัตนายังหายใจ หายใจอยู่จ้ะยังหายใจอยู่นะจ้า FC ยังหายใจอยู่นะปากพังงาบพังงาบอยู่เลยจ้ะ
ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้กันแบบพวกคุณหรอก
ยังไม่ตายจ้ะยังไม่ตายอ่ะ
เอ้ยบ้านฉันน่ะศักนินรัตดาววัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
ไม่ FC โพสถาน
เออกูไม่ตอบหรอก
เอาเหรอ
โอ้ย
พระสงฆ์สั่งมาหลายเรื่องเลย
ตอบเลยก็ไม่ได้
คุยกับเราส่วนตัว
ป้า ป้าอายุยี่สิบสี่เหรอ
ยี่สิบสี่
แล้วแล้วฟันบนป้าหายไปไหน
แต่พอน้ำมนต์จะไม่ขึ้นไง
แล้วมึงจะถามกูทำไมล่ะ เราเป็นพยาบาลนะ
เราเป็นพยาบาลใช่ใช่
พี่โนดเป็นตำรวจ
เออพี่น
ขยัน
บ้านเรา
นี่ป้า
บอก
ตระกูลดี
อ่ะอันเนี้ยอันนี้เข็มนะป้า
ขยันบอกให้จังเลยว่าเรา
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวอันนี้เข็มจริงๆเลยนะเนี่ยเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมเขียนคิ้วให้ป้าเสร็จแล้วนะแค่นี้เอาเอากระจก
เขียนคิ้วอย่างเดียวใช่ไหม
สักด้วยดิป้า
ฮะ
สักด้วย
ฝากด้วยอะไร
สักสักเอากระจกให้ป้าดูก่อน
อ่าผมเอา
ชีวิตเนี่ยเราเป็นพยาบาลเรารู้ดีๆนะ
อ๋ออ่ะป้า
ชีวิตจริงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเรา
เห็นไหม
สักแล้วเจ็บไหมเนี่ย
ฮะ
แรงไหม
แรงป้าเต็มแม็กเลยอะ
ป้า ป้า
เห็นเห็นไหมก็ทำไปเองนะ
ป้า
อ่าป้า
ป้าไม่
ป้าเดี๋ยวดู
เรา
ต้องใส่
กระจกก่อน
ชีวิตจริงอะเป็น
ป้าป้าดูคิ้วก่อน
ป้าไม่ต้องเครียด
พยาบาล
ป้าดูคิ้วก่อนป้า
ครูก็ใส่เต็มคาราเบลเลยป้า
ป้า
ก็ไม่ต้องมาสั่งจ้า
ป้าดูกระจกป้า เดี๋ยวป้าจะคิ้วใหม่ป้าจะเป็นตรงนี้ป้ามองเห็นกระจกป่ะ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าป้าเห็นเห็นตัวเองไหม
ป้าเห็นไหม
อ่า
ป้าเห็นตัวเองไหม
กูไม่ตอบพวกมึงหรอก
ไม่เห็นหรือเปล่าเขาเขาสั่งมาสวย
เห็นไหมล่ะป้าเห็น
เจ๊
เห็นไหม
ไหมเห็นไหม
จุกเจวัฒนาดาในยมโนดคุยกับตำรวจหมด
มาคุยก่อน เอามองก่อนเห็นไหม
ป้าเห็นไหม
เออไม่ต้องนะ
โอ้ยป้าเป็นลางสังหรณ์ที่ไม่เห็นหน้าตัวเองในกระจกโอ้ยป้า
โอ้ยไม่ต้องมาร้อง
ป้า โอ้ป้า เห็นอยู่แล้วล่ะ
ดิฉันเป็นพยาบาลที่เข้มแข็ง
โอ้ย
อ๋อ
ดูสิเขาให้ดูกระจกไม่เห็นหน้าตัวเองในกระจก โอ้โหป้า
ตระกูลบ้านฉันนะตำรวจ
เอาตะตะตะโกนตะโกนว่าเดี๋ยวกันนะกูรู้ผมรู้วิธี
เออ
นี่นี่ทำอะไรเนี่ยทำ
เล่นอะไรแล้ว เขียนคิ้วเข้มๆป่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะสั่งนะ
โอเค โอเค เพราะพี่โนดเป็นตำรวจ
ชิบหายพี่โน้ตเป็นตำรวจแล้ว
ที่นี่รับวักลูกตาด้วยไหมคะเปลี่ยนเปลี่ยนลูกตามีไหมคะ
ป้าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวป้านอนนิ่งๆนะ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องสัก
ไม่ต้องมาสั่งงานเลยนะ
เออเริ่มมาสั่งงาน
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานายมโนดคุยกับตำรวจเยอะเลย
อะไร เออ
ถึงจะไม่ลบนะ
อันนี้ทำคิ้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ถึงจะ
ทรง
อัน
ไม่ลบนะได้เอาเอาทุกเอาเนี่
อะไรคะ
อันนี้ครับผม
ยกลับไปถึงเพชรเลยนะบอกให้ก่อนเลย
ตรงตรงคิ้วทรงสะพานโค้งครับผม
จริงๆไม่ลบทีไปถึงเพชรเลยแหละ
ไม่ต้องไปฟังพวกมันนะ
เสริมโหงวเฮ้งใบหน้าใช่ไหมคะ
เพราะระยะต้องเอาไปให้อาจารย์หมอดู
อืม
ไม่ได้หรอก
ไม่ต้องฟังพวกเขานะ
ใช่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 ไม่ฟังไม่ฟัง
ทำให้สวยเลยเดี๋ยวไป
อะ
ดิฉันเป็นน้องพี่โนดที่เป็น
ส่งอาจารย์หมอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอดทนแป๊บนึงนะ
ตำรวจ
เดี๋ยวผมจะสักก่อน
อืม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บป้าแป๊บเดียวเราเราฉีดเราใส่ยาชาเราใส่ยาชาแล้วป้า
อืม
อันนี้ผมใส่ยาชาแล้ว
ชีวิตจริงฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มากมายนะฉันรู้ดี
อ๋อป้าป้ารู้ดีใช่ไหม
เราเป็นพยาบาล
ป้า ตื่น
ไม่ต้องมาสักกูหรอก
เดี๋ยวนะพี่ อืม
นี่คือชีวิตจริง
ป้า
เดี๋ยวบ้านเราตำรวจมานั่งกันฟังกันหมด
ป้า
ป้า
เลย
ทีเนี้ยป้า เวลาสักอะ
อืม
มันจะอยู่ มันจะอยู่มันมันในนี้นะ มันจะอยู่ไปตลอดไปประมาณสองปี
ชีวิตเรานะไม่เคยทำแบบนี้เลยนะเราเป็นพยาบาลที่
อืม เออทีเนี้ย ป้า
รู้จัก
ป้าจะต้องอยู่กับมันสองปีนะคิ้วอะถ้าใส่ถุงมือก่อนใส่ถุงมือใส่ถุงมือ
ชีวิตดีหมด พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดินนะเป็นตำรวจ
เออ
เออ
เขาแก้สถานการณ์ได้หมดเลยก็ถึงคุยกันตลอด
น้ำจุดที่กูซื้อมาใช้นะแต่กูยังไม่ออกมาใช้แต่ตอนนี้มั้งอะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแล้วป้าเดี๋ยวผมจะสักแล้วนะ
สักกันเจ็บไหมเนี่ย
ป้า ไม่เจ็บไม่เจ็บจะใส่ยาชาแล้ว
อืม
แต่ว่าสักแล้วป้าจะมีคิ้วแบบนี้เลยนะ
อืม
โอ้ยเราไม่ต้องมีมากมายก็ได้นะ เราไม่ใช่คนแต่งตัวเลินเล่อ
เออเอาเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติป้าธรรมชาติ
บ้านเราตระกูลดี
เออเออ
สักสักสักปากพอไม่ไม่ไม่ต้องต้องสักคิ้วนะคะ คิ้วไม่เอาค่ะ
จะสักปากมานะ
เออเอาคิ้วเอาคิ้วก่อนเอาคิ้ว
เอาคิ้วก่อนอย่างเดียวนะอ๋อคิ้วก่อนปากยังเลยไหม
เอาคิ้วก่อนเดี๋ยวปากไม่ว่ากันได้อะ
ฟังไว้นะ ไม่ต้องฟังคนอื่นนะดิฉันเป็นพยาบาล
ได้จ้ะ อ่าอ่าป้าเดี๋ยวผมสักนะแป๊บนึงป้าเจ็บไหม
เออ
บอกแล้วเนี่ยเจ็บไหม
ไอ้เนี่ย
เจ็บแล้วบอกแล้วเราใส่ยาชาไงป้ามันเลยไม่เจ็บ เดี๋ยวป้า
ไม่ต้องหัวเราะกันหรอก
เออเดี๋ยวป้าออกมารับรองได้ป้า
บ้านฉันตระกูลฉันบ้านใหญ่โต
เออป้าใหญ่โตเลยไหม
ป้าหายใจอยู่ป่ะป้า
โตแล้วป้าไม่เจ็บนะ
เออป้าหายใจอยู่ไหมป้า
กูไม่ตอบมึงหรอก
เดี๋ยวไปต่อเขาเนาะป้าเนาะเออ
เดี๋ยวน้องมากันเต็มที่
ออะ
มากับตำรวจ
มากับตำรวจด้วย
เหมือน
อะแล้วนึงนะป้าใจเย็นนะ
มันเหมือนเหมือนเหมือนเรามามายืนดูแต่งหน้าศพยังไงก็ไม่รู้อะเอาลงลงหรือยังไงเนี่ย
กูไม่ใช่ศพหรอกนะกูเป็นคนประเภทดีนะพระสงฆ์ก็พูดเลยนะ
อ๋อเหรอ
อืม
ถ้าใครว่ารัตนามาบอกผมจะเทศในวัด
ไม่รู้น่ะ จะไม่รู้เหรอเธอบอกเขาว่าเธอเธอ
อ่าอันนี้
เฮ้ย
มาจากยมบาลยมบาล
เอ้ยไม่ต้องพูดหรอกนะ
เอออันนี้ อันนี้ อันนี้นะป้าแป๊บนึงนะ
บ้านฉัน
อืม
ตำแหน่งดีงามกันค่ะ
อืมก็โนดเพื่อนผม
พี่โนเป็นตำรวจ
ใช่โนดเป็นตำรวจ เคยจับครูดี้ด้วยไอ้ก้อยอะ
ดิฉันเป็นพยาบาลพี่สาวพี่ชายทุกคนเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวสักเสร็จแล้วจะให้ให้ป้ารัตนาดูนะ
จ้ะ
เออโอเค
เจ้าผู้ชายหนูไม่ได้แหมแต่มันพูดจาดีจ๊ะจ๋าจ๋าจ๋า
อะข้างข้างข้างนี้เสร็จข้างนี้เสร็จแล้วนะป้า เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวต่อไปอีกข้างหนึ่ง
คุยกับผู้หญิงโอ้โห
โอ้ยก็ไม่ต้องมาบ่นต้อง
โอ้
คอแอกอย่างนี้หรอก
แล้วต่อไปอีกข้างนะป้า
นี่ทำไปแล้วเหรอ
ทำไปเสร็จข้างแล้วป้า ป้าจะมีคิ้วอย่างนี้อยู่มาสามปีนะ
และปีที่สี่ก็เดทเลยป้า
ใช่ปีที่เออปีสี่ไม่ได้เดทสิปีสี่มันจะค่อยจางออกนะป้า
เขาพูดอะไรก็ไม่ต้องไปฟังเขาหรอก
ใช่ใช่ใช่
บ้านฉันน่ะหน้าที่ดีตำแหน่งดีนะพระดูแลด้วย
ใช่ใช่ใช่ป้าได้ยินเสียงเครื่องอยู่เนาะ
จ้ะ
อ่าเครื่องทำงานอยู่นะป้าป้าอย่าขยับนะ
อืม
อ่านิ่งๆนะครับผม
ป้าบอก ป้ามีพระมีสามีเหรอ
อันอันนี้ทรงเดียวกับไอ้นี่เลยป้า คิ้วทรงเดียวกับอ้ำเลยป้ารู้จักอ้ำใช่ไหม
โอ้ยไม่พูด
อันนี้เหรอ อันนี้อ่วมค่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องมาฟังคนหยาบคายนะคะ
อันนี้อ่วม
เออเราจะเราจะไม่ฟังมันหยาบคายแล้วป้านะ
คู่คู่คู่แข่งกับอ่วมอะ
พี่สาวพี่ชายเราเยอะ
อ๋อพี่เยอะเลยเหรอ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยอะ
สวยไหมสวยไหมป้านะ
ยี่สิบสี่
โอ
โอ้โห ลดเหลือเก้าสิบอะ
้ย ป้าหน้าป้าหน้าเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้โห หน้าเปลี่ยนเหมือนวัยเก้าสิบยังไงไม่รู้
อืมอืมอืม
คุณไม่ต้องมาพูดแล้วฉันตำแหน่งดี
อ๋อฉันตำแหน่งดีเหรอ
เป็นพยาบาลด้วย
มันเกี่ยวอะไรว่าสักคิ้วกับตำแหน่ง
อืมไม่ได้ตำแหน่งพยาบาลก็จะรู้เรื่องการสักเนอะป้าเนาะเออ
เกี่ยวอะไรอะ
บ้านเราตำแหน่งหลายคนเลยเป็นพยาบาล
มึงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วป้าด่ากูเนี่ยใครช่วยกูจะเด้อ
ใคร
พอพอเสร็จแล้วตัวใครตัวมันนะคะ
ใครจะช่วยนะ
นอกใครจะด่าป้าใครจะด่าผมเนาะป้าเนาะ
ป้าใครด่าเนี่ยผมจะจัดการให้
อืม
ไม่ต้องมาจัดการให้ฉันหรอก
ป้า ป้าคิ้วป้าเนี่ยผมดูแลฟรีตลอดชีวิตเลยนะป้าคิ้วป้าเนี่ยป้ามาหาผมได้เลย
แต่แต่เวลาถ้าเกิดป้าเดทแล้วป้าตายป้าต้องมาหาเขานะ
ดิฉันไม่เดทไม่ตายง่ายๆเลยค่ะบ้านฉันตำแหน่งดี
เออ ใช่ฉันอายุยี่สิบห้าเองเนาะ
พระสงฆ์ดูแลหมดทุกอย่าง
มาหาเขาตอนเป็นๆนะป้านะ
เอ้ยไม่ต้องมาแต่งเรื่องให้บ้านฉันหรอกเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับทางบ้านหมดเลย
แต่พูดจริง ๆนะ ถ้าครูมาเนี่ยจะไม่รู้เลยเขาเป็นหรือตายเพราะหน้าเขาจะหน้าเดียวกันไงคะ
โอ้ย
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ
บ้านดิฉันก็ไม่ตายง่ายเหมือนบ้านคุณหรอก
คุณ เออคุณคุณจะแยกไม่ออกนะคะ ว่าหน้าเขาเป็นหรือตายจะมาหา
เฮ้ย
อ่า
คุณเนี่ย
ศักดินรัตดาวาสนาดาในยมาโนด
ยัง ยัง ยังไม่เสร็จเลยนะป้าเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเหอะรัตนาวัฒนาสายลุง
นี่ นี่อ่า เดี๋ยวผมเช็ดป้าหน้าให้ป้าก่อนนะเอออันนี้เสร็จแล้วป้าเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
บอกแล้วนี่ไงใส่ยาชา
เช็ดเช็ดเบาๆนะคะเดี๋ยวเอ่อฟอร์มาลีน
ไม่ต้องไม่ต้องมารับฟังมันนะ
ใช่ใช่ผมไม่ฟังผมไม่ฟัง
ฟอร์มาลีนที่เราฉีดที่ใบหน้า
เดี๋ยวฉันเป็น
ป้าผมไม่ฟัง
เดี๋ยวมันมันจะเปื่อยหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พยาบาลชีวิต บ้านฉันตำรวจพยาบาลเยอะ
แล้วค่อยๆฉีด
อ่า อ่าป้าป้านะ เออไม่ใครรับผมไม่รับฟังหรอกป้าผมเชื่อป้าคนเดียว
โอ้ยอยู่นี่กลับไปหา
มา
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับไปหาหมอหมอปลาหมอปลางงเลยอะโอ้โหย
สวย สวยสวย สวย
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องนะกลัวเป็นพยาบาลที่
เดี๋ยวหมอปลาบอกว่า ทำไมแฟนฉันสวยอย่างนี้
ดีงามไม่เลอเลิศหรอก
ใช่ ดีงามเนี่ยป้าเออ
เขาเขาเป็นแฟนของหมอปลาค่ะ
สวยอ๋อ
เฮ้ย
ค่ะ
ก็นี่แฟนของป้าด้วยใช่ไหม
เป็นค่ะมันเป็นแฟนคนแรกค่ะ
ไม่ต้องมาแต่งเรื่องนะดิฉันน่ะเรียบร้อย บ้านฉันน่ะไม่มีคนง่ายได้อย่างนี้หรอก
อะ อะอะเดี๋ยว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 ป้าดูกระจกนะครับผมเอากระกระจกกระจกเล็กป้าน่าจะมองไม่เห็น
โอเคค่ะ
อ่าอ่าไหน
อะนะ
ตกใจ
กระจกใหญ่นู่นเลยกระจกใหญ่
ตกใจเลยคะ
อะเดี๋ยวเรา
นี่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยวผมเด็ดเสียบปลั๊กให้จะได้เห็นป้าจะได้เห็นชัดๆจะได้เห็นชัดๆเลยเราเปิดเราเนี่ยเอ
อ๋อมันมันปรับได้เหรอ ไม่ตกใจ
อ อะป้าเดี๋ยวป้าดูกระจกนะป้า
อะป้า ป้ามองสิ
จะมองไม่เห็นชัดเหรอ
มองเห็นชัดเลยป้า
อ่าอ่าจ้าจ้ามองได้มองได้อ่าอ่า
อะเดี๋ยวอะอะมาจับอะจับป้าด้วยจับป้า
อ่า
เดี๋ยวป้าไหล
โอเค
อะอะป้าค่อยๆลงแล้วป้า
โอเค เอออะป้า
โอเค โอเค
โอเค เอาป้าป้า
ป้าอะป้ามองมองดิมองมองเห็นหน้าตัวเองไหมเออเออเอาเอา
มองกระจกอะเดี๋ยวลงลงป้าก่อนป้า
โอ้ย
ลงก่อนเอาลงดินก่อนเอาก้าว
ป้าลงก่อนป้า
โอ้ยไม่ต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน
ลงมาดิ
อะเดี๋ยวผมเลือกเดี๋ยวผมเลือกให้ผมเลือกให้นี่เลยเออ
ไม่ลง เออเอา ไม่มองเห็นหน้าตัวเองไหมมองเห็นไหมป้า
เออ ป้า
ตำรวจฟังเรื่องกันเยอะแยะที่บ้านฉันนะ
ใช่ใช่
เออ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 
เพื่อนพี่โนด
นี่ป้าป้าดิคิ้ว
ป้าสวยไหมป้าสวยไหม
คิ้วป้าเสร็จแล้ว
ป้าสวยไหม
เอามองไม่เห็นเหรอ
สวยไหมป้า
ไม่อยากกัดเสื้อ
มองไม่เห็นนะ
ป้าไม่เห็นหน้าตัวเองในกระจกเหรอป้า
เออ
มึงก็ไม่ต้องมาพูดอย่างเงี้ยกูไม่เห็นหน้ามึง
มีแววแล้ว
อะเอาป้าป้าผมเลือก
หรอก
นี่ป้ามองมอง
ไปให้ป้า เอาว่า
บ้านเรานะ เป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
เอามองมองกระจกนี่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 ป้ามองกระจกมองกระจก
ป้า ป้าอยากให้ผมปรับ
ไม่ต้องมาสอนนี้
เออป้าป้าป้าอยากให้ผมแก้ตรงไหนไหม
ไหนมองไม่เห็นเลยอะ
มองไม่เห็นเลยเหรอ
อืม
แก้แก้แก้ตรงปากได้ไหมคะ ตรงปากอะค่ะด่าเก่งอะไรเงี้ยให้หยุดด่าอะไรเงี้ย
เฮ้ย ไม่ต้องมาเย็นเย่อย่างนี้นะพระสงฆ์พูดกับเราหมด
ได้ไหมคะ
กระจกเล็กอยู่ไหนวะ
เลยอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มองไม่เห็นเลยอะ
แก้แก้ตรงปากอะค่ะ
อ่ายอมรับสิ
เดี๋ยวกระจกเล็กกระจกเล็ก
โอ้ย บ้านกูตระกูลใหญ่โตมานั่งกันเต็มเลย
ใช่เหรอ
ไม่เห็น
เอาป้าป้า
ไม่เห็นไม่เห็น
เพื่อนพี่โนดเลยมานั่งกันเต็มที่บ้านเลยตำรวจ
ป้าดูนี่ป้า ป้าในคิ้วป้า
ป้ามอง
มองเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมป้า
เห็นไหม
เห็นแต่ก็ไม่ไม่ไม่มองไม่รู้ชัดเลย
อะ
เป็นลางสังห
อ่าอ่าป้าป้าดูใหม่
รณ์
ลงไปเถอะดิฉันเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงอะ
เออ เออ ป้าเป็น
ป้ายังไงก็ไม่เห็นหรอก
ป้าป้าตาไม่เห็นเลยอะ
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยเหรอ
ตายแล้วป้า
กูไม่ตายหรอก
ป้า โอ้ยเอามา เอามาสักคิ้วแล้วไม่ได้ให้ป้ามาตาย
เอาออกมา
โอ้ยตำแหน่งอย่างนี้พระสงฆ์เขาสับเลย
ไม่เห็นหน้าตัวเองเป็นลางสังหรณ์
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดาในยมาโนดรู้เรื่องกับตำรวจหมดตำรวจพูดกับเราโอ้ยจริง
โอ้งามมากเลยดูดูนะอ่าน้องอาม
ๆ เลย
เดี๋ยวลุงหมอปลาบอก
นะ
อุ้ยตายแล้ว ใช่แฟนฉันหรือเปล่าคนเก่าหรือเปล่าเนี่ยรัตนาหอเลหรือเปล่
แล้ว แล้ว แล้วแล้ว
กูก็ไม่ต้องมาแต่ง
า
ป้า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 เออป้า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 เป็นก็อันที่ให้ตั้งอยู่โอเคอะอะป้ามองไม่เห็นจริงๆเหรอป้าสายไฟมันสว่างไปไหมผมอยากให้ป้าเห็นคิ้วป้ามากเลยอะผมตั้งใจทำมากเลยนะ
เรื่องหรอก
ไม่หรอกเขานี่
ฮะตามไม่ตั้ง
ตาสายตาก็ไม่ค่อยได้
อ๋อ
เขาเป็นคนสายตายาว
อ๋อสายตายาวป้าดูไกลๆป่ะ
เนี่ย
มองไม่ค่อยชัด
อะไปทำไหม
ชีวิตจริงเรานะไม่ใช่คนประเภทนี้เลยค่ะ
เปลี่ยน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 ลูกตาออกดีไหมคะเอาลูกตาใหม่ใส่ได้ไหมคะ
เออ อะเอาป้า ป้าไม่เห็นแน่นะ
ได้ไหม
ไม่ต้องไปฟังเขาแต่งเรื่องนะ
ได้ไหม
ดิฉันเป็นพยาบาลที่อุดมสมบูรณ์
เพราะเขาไม่เห็นนาทีอะ
อ๋ออุดมสมบูรณ์เอออะ
เจ๊จุกเจ้าหนาดามาโนด
ป้ามาสักคิ้วหรือป้ามามาใส่ฟันปลอม
เออเฮ้ย
อะอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องจับป้าก่อน
แต่งเรื่องนะกูจะสวดให้มึงตายเลย
เขามาแต่งหน้า
เออเอออะอะ
อ๋อ
เขามาแต่งหน้า
ป้าป้า อามละจับป้านะลองป้ากระดกกระเดกกระดกกระเดกกูห่วงป้ามากเลย
อ๋อแล้วป้าใส่ฟันปลอม
เยอะห่วง
อ่าป้า
ไม่ต้องห่วงแล้วเขาก็อนุญาต
ป้าเอ็นหน่อยครับผม
พี่ชายเราเป็นตำรวจคือพี่โนด
อ๋อพี่โนด
เพราะว่าเขามีกระดูกเสริมคือไอ้โชค
เออไอโชคเป็นกระดูกเสริม
ค่ะถ้าเกิดกระดูกเขาเป็นอะไรไอ้โชคเอาของไอ้โชคมา
อะอะป้าป้าลง
ไม่ต้องไปฟังเขานะบ้านฉันอุดมสมบูรณ์ดี
ใส่ได้
เอาเออ
ค่ะ
เดี๋ยวกำลังล่อเอาฟั
อ่า
แน่นอนเหรอ
นไอ้โชคมาอยู่เนี่ย
อ่านอน
แหมพอผู้ชายถามว่าให้ทำอะไรนอนเหรอ
ป้า
โอ้โห เธอนี่ เห็นเตียงไม่ได้เลยนะ คุณรัตนาหอเล
ไอ้ย คนปากจัดยังไม่ต้องมาพูดกับฉันดิฉันเป็นพยาบาลที่
โอ้ย
เลิศเลิศ
โอ้ย
แต่แต่ป้าป้าชอบแล้วเราคิ้วโอเคเนาะ
จ้าจ้าจ้า
จ้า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 
โอเค ไปยังโอเค
บ้านเราอะตำรวจเยอะ
ได้เหรอ ได้เหรอ
เออ
อ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของปาเฟลี่เดี๋ยวมีช็อตสอง
ป้า ป้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผม
นะคะ อันนี้แค่แค่ช็อตแรกนะ
ผม ผมผมก็เดี๋ยวผมก็เติมนิดนึงหัวคิ้วมันขาดไปหน่อยนึง
เดี๋ยวมีช็อตสองนะช็อตสอง
นะ หัวคิ้วมันขาดไปป้า
ไหน
ยายตรงนี้เจ็บมากเลย
อ๋ออันนี้เจ็บไหม
ใช่ใช่ต้องต้องเข้าให้มัน
พี่โนดพี่ชายเราเป็นตำรวจ
อ๋อ อ่าพี่โน้ตเป็นตำรวจใช่ไหม
เสริมนิดหนึ่งนะคะ
ป้า
อย่าลืมนะคะเนี่ย
เอาป้าป้า
อย่าลืมนะคะนี่ฉันต้องเอาไปส่งให้คุณหมอปลาที่บ้านนะคะ
ป้า ป้าได้ยินเสียงเครื่องเนาะ ป้าได้ยินเสียงเครื่องนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ
โอเคอันนี้เครื่องสั่งนะป้า
ค่ะ
ป้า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 เจ็บไหมป้ายาชา
ไม่ไม่เจ็บอะ
ยาชายังยาชายังมีอยู่ อืม
คุณครูดูนะคะคุณครูดูด้วยนะคะ
พูดกับเราดีพี่สาวเราเยอะ
ว่าเขาหายใจอยู่ด้วยหรือ
อ๋อเข้าใจป้า
อยู่
เปล่าคะ
ทีนี้ป้า
บ้านเต็มเลยขายของเต็ม
ดูด้วยนะคะ
ป้าหาลูกค้าให้ผมด้วยนะ
บ้าน ขายของเต็มบ้านเลยค่ะ
เออตอนเนี้ย
พี่ชายพี่สาวสมบูรณ์กันหมด
อ่าแค่นี้ถ้าถ้าถ้าใครบอกใครบอกสักแล้วแบบสวยชอบป้าบอกนะ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวหาลูกค้าให้ผมเดี๋ยวผมให้ค่าคอมป้า
จ้ะ
อืม
คุยเรื่องเงินไม่ได้นะจ๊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 ะ
เออ
ไม่ต้องมาแต่งเรื่อง
เออ
เราเป็นพยาบาล
ทีกับผู้หญิงอะโอ้โหยไม่พูดหวานเขาเราทีกับผู้ชายเงี้ย
โอ้ยไม่ต้องมาแต่งเรื่อง
อ่าอันนี้เสร็จอันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
เห็นผู้ชายไม่ได้เลย จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าโอ้โห
อันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
โอเคเอาตรง
มือจม
อะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ป้าดูกระจกเดี๋ยวเดี๋ยวจับคนนี้สักมาเดี๋ยวป้า
นี้
เดี๋ยว
พี่สาวพี่ชายเราเยอะเลยตำแหน่งที่แท้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นช็อตสอง
อ๋อ
เป็นตำรวจ
นะ ดีขึ้นช็อตสองให้นะ
เจ๊จุกยุวฒนาดาในย
อ่า
อ่าลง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 ช็อตนี้ก่อนก็ได้
มโนด
อ่าอ่าป้า ป้าดูกระจกก่อน
นี่ก็คือสำเร็จแล้วนะให้ FC ดู
อันนี้เสร็จแล้วป้าอันนี้จบแล้วอันนี้คือสำเร็จแล้วนะ
นี่คือสำเร็จแล้วนะจ๊ะ อะให้ให้ FC ดูก่อนอันนี้อันนี้คือ
อันนี้คิ้วคิ้วจบแล้วป้าดูดูกล้องหน่อยครับอื
ค่ะสวยนะคะ เดี๋ยวจะเรากลับไปบ้านไปเพชรบุรีเราต้องให้หมอ
ม อ่า อ่า
โอ้ยฉันไม่ไปกับคุณแล้วบ้านฉันก็คือบ้านฉัน
ปลาดูนะคะ
เอาป้าอยู่กับผมเลยไหม
ไม่อยู่ละ
ไม่ไม่ต้องไปแล้วเพชร
แล้วกลับ อะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พี่ชายพี่สาวเราเยอะเราเป็น
อ่า
อย่าลืม
พยาบาล
อ่า
กดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาเป็นไม่ได้นะจ๊ะคนไหนสมัครได้จะมี
อืม
พี่พี่ชายเยอะหลาย
ดาวขึ้นคนไหนสมัครได้จริงขวา
อ่าป้า
คน
มือแล้วรูปตัวเอสามารถกดรูปสติ๊กเกอร์ได้อีโมจิอย่าเกิน
ป้าอะป้าจับ
3 ตัวนะหนึ่งสองพอ
ดูเหรอ
ดูดูอีกรอบป้า
อย่าสามสี่ห้าอย่ากดรัว
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยอะ
นะจ๊ะเดี๋ยวเรามีช็อต
จ้ะ
อ๋อ
สองรอติดตามนะจ๊ะ
อ่า
เดี๋ยวเราขอลง
อ่า
คลิปแค่นี้ก่อน
ป้าไป
มองไม่เห็น
รอช็อตที่สองอะน้องอามบ๊ายบายป้านาบ๊ายบาย FC ก่อนเลยบ๊ายบา
คิ้วตรงอะไรอะคิ้วตรงคาราบาว.
ย